ฉันพร้อมแล้วเยอะโอ้ไปแล้วเยอะโอ้ยแหมลูกบอลนี่มันสวยจริงๆโยนมันนะนะรับให้ดีอย่า เอะกูตายเธอพร้อมไหม3 2 1เอ้า ไอ้เจ็บไหมนะ
ถ้าแกวิ่งแข่งกับฉันยังไงแกก็ไม่มีทางชนะฉันหรอก
พูดมากว่ะเหี้ยตายไปซะมึงอะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วโดนลงมาเลยโอ้ ให้เพื่อนเป็นไงมั่งกูตกมาอย่างนี้คงสบายดีมั้งไอ้สัส
มันจะไล่น้ำหนักเธอได้เหรอ
ได้ได้เดี๋ยวพวกฉันเบาหวิวนี่ละโอ้ยโอ้โหพูดไม่ได้ขาดคำเลยเฮียปาไปแล้ว
เฮ้โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ว่าสีขปูปูมาแค่กลางหนูอ่ะ
ขอดูหน้าลูกเนี้ยฉันจะทำสไตล์ได้นะปัก โคเหี้ยไปกระมือสองโคตรเปาะเลย
อะไรจะได้ดีนะไปแล้ววีอ้าโอ้ย
จะตายมาได้เย้ เพื่อนระวังโอ้ย เหลือเชื่อกูยังมีชีวิตอยู่ นะไอ้นกเหี้ยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหกินกูได้
อย่าทำตามนะแล้วคุณจะเจ็บตัวฟรีเอาไอ้เหี้ยเอ้ยของพังเลย
นายประคองไม่อยู่นั่นน่ะ
เอ้ยอย่าดิกูมาของอยู่ มึงจะทักทำไม
ไอ้มนุษย์นี่มึงอย่านะมึงอย่าเข้ามาใกล้กูมึงอย่าเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยเหี้ย
เอ้ ยตัวอะไรวะ